ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลล่าสุด และเจาะลึกที่สุด ในโลกยานยนต์ ตั้งแต่รถออฟโรดสุดแกร่งไปจนถึงรถหรูหราที่วิ่งในเมืองได้อย่างนุ่มนวลถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์รถกระบะหรือทุกสิ่งที่มีล้อคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปีนั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ซึ่งนี่ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ ที่ผสมผสานพลังความทันสมัยความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าในแบบที่เขย่าวงการกระบะทั่วโลกได้เลยทีเดียว เมื่อพูดถึง Isuzu D-Max หลายคนจะนึกถึงคำว่า ทนทานแข็งแกร่ง และไว้ใจได้มันคือรถกระบะที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในตลาดที่ให้ความสำคัญกับความอึด และความทนทานในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ช่างผู้ที่ออกสำรวจเส้นทางหรือแม้แต่คนเมืองที่อยากได้รถคู่ใจไว้ใช้ทุกวันต่างก็เลือกพึ่งพามัน แต่ในปี สองพันยี่สิบหก D-Max รุ่นใหม่กำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่เชื่อถือได้นั้น สามารถผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหรา และแม้แต่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นก่อนนั่น ก็คือดีไซน์ D-Max สองพันยี่สิบหก มีรูปลักษณ์ที่ดุดัน โฉบเฉี่ยว และล้ำสมัยยิ่งกว่าที่เคยด้านหน้ามากับกระจังหน้าทรงใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่มีเส้นสายซ้อนกันอย่างสวยงามเชื่อมต่อเข้ากับไฟหน้าเลดแบบเพรียวคม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นสายฟ้าเฉียบคมทำให้รถโดดเด่น และจดจำได้ทันทีไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มมิติความแข็งแรงกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงเน้นความแกร่ง และช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ได้เป็นอย่างดี มองจากด้านข้างจะเห็นว่ารถมีการยืดระยะฐานล้อให้ยาวขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้รถดูทรงพลังขึ้น และเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารบังโคลนล้อออกแบบให้โป่งรับกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก พร้อมสีใหม่ สุดพิเศษ เช่นแดงเมทัลลิกเข้ม และสีทรายด้านที่ออกแบบมาเอาใจสายออฟโรด โดยเฉพาะด้านท้ายก็มาพร้อมไฟท้ายเลดทรงซีดีไซน์ทันสมัยฝากระโปรงท้ายแข็งแรงขึ้นเปิดปิดด้วยโช้คปลดแรง และยังติดตั้งบันได ในตัวเพื่อปีนขึ้นกระบะได้สะดวกพื้นที่บรรทุกก็ถูกปรับปรุงใหม่ เพิ่มจุดยึดสัมภาระเคลือบสารกันขีดข่วนและมีอะอปชันฝาปิดไฟฟ้าแบบโรลลิ่งเพื่อความปลอดภัย ก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บรรยากาศด้านในแทบไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี หรูวัสดุนุ่มถูกนำมาใช้มากขึ้น ตามแดชบอร์ดแผงประตูและที่วางแขนเบาะนั่งมีทั้งแบบหุ้มหนังคุณภาพสูงสำหรับรุ่นท็อปรองรับสรีระได้ดีขึ้น และยังมีระบบระบายอากาศเพิ่มเข้ามาทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายกว่าที่เคย จออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วถูกติดตั้งตรงกลางแสดงผลคมชัด และลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายขึ้น และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมใต้ จอลงมาเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ส่วนรุ่นสูงสุด ยังเพิ่มซันรูฟพาโนรามาที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็นใน D-Max มาก่อนเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารอย่างชัดเจน หน้าปัดถูกยกเครื่องใหม่เป็นจอดิจิทัล ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ทั้งความเร็วรอบเครื่องเส้นทางและข้อมูลออฟโรด เช่นมุมเอียงมุมล้อ และสถานะ diff lock นอกจากนี้ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าอีกด้วย ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็ม D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่น Adaptive Cruise Control แบบหัก ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลล่าสุด และเจาะลึกที่สุด ในโลกยานยนต์ ตั้งแต่รถออฟโรดสุดแกร่งไปจนถึงรถหรูหราที่วิ่งในเมืองได้อย่างนุ่มนวลถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์รถกระบะหรือทุกสิ่งที่มีล้อคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปีนั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ซึ่งนี่ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ ที่ผสมผสานพลังความทันสมัยความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าในแบบที่เขย่าวงการกระบะทั่วโลกได้เลยทีเดียว เมื่อพูดถึง Isuzu D-Max หลายคนจะนึกถึงคำว่า ทนทานแข็งแกร่ง และไว้ใจได้มันคือรถกระบะที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในตลาดที่ให้ความสำคัญกับความอึด และความทนทานในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ช่างผู้ที่ออกสำรวจเส้นทางหรือแม้แต่คนเมืองที่อยากได้รถคู่ใจไว้ใช้ทุกวันต่างก็เลือกพึ่งพามัน แต่ในปี สองพันยี่สิบหก D-Max รุ่นใหม่กำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่เชื่อถือได้นั้น สามารถผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหรา และแม้แต่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นก่อนนั่น ก็คือดีไซน์ D-Max สองพันยี่สิบหก มีรูปลักษณ์ที่ดุดัน โฉบเฉี่ยว และล้ำสมัยยิ่งกว่าที่เคยด้านหน้ามากับกระจังหน้าทรงใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่มีเส้นสายซ้อนกันอย่างสวยงามเชื่อมต่อเข้ากับไฟหน้าเลดแบบเพรียวคม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นสายฟ้าเฉียบคมทำให้รถโดดเด่น และจดจำได้ทันทีไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มมิติความแข็งแรงกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงเน้นความแกร่ง และช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ได้เป็นอย่างดี มองจากด้านข้างจะเห็นว่ารถมีการยืดระยะฐานล้อให้ยาวขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้รถดูทรงพลังขึ้น และเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารบังโคลนล้อออกแบบให้โป่งรับกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก พร้อมสีใหม่ สุดพิเศษ เช่นแดงเมทัลลิกเข้ม และสีทรายด้านที่ออกแบบมาเอาใจสายออฟโรด โดยเฉพาะด้านท้ายก็มาพร้อมไฟท้ายเลดทรงซีดีไซน์ทันสมัยฝากระโปรงท้ายแข็งแรงขึ้นเปิดปิดด้วยโช้คกดแรง และยังติดตั้งบันได ในตัวเพื่อปีนขึ้นกระบะได้สะดวกพื้นที่บรรทุกก็ถูกปรับปรุงใหม่ เพิ่มจุดยึดสัมภาระเคลือบสารกันขีดข่วนและมีอะอปชันฝาปิดไฟฟ้าแบบโรลลิ่งเพื่อความปลอดภัย ก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บรรยากาศด้านในแทบไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี หรูวัสดุนุ่มถูกนำมาใช้มากขึ้น ตามแดชบอร์ดแผงประตูและที่วางแขนเบาะนั่งมีทั้งแบบหุ้มหนังคุณภาพสูงสำหรับรุ่นท็อปรองรับสรีระได้ดีขึ้น และยังมีระบบระบายอากาศเพิ่มเข้ามาทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายกว่าที่เคย จอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วถูกติดตั้งตรงกลางแสดงผลคมชัด และลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายขึ้น และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมใต้ จอลงมาเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ส่วนรุ่นสูงสุด ยังเพิ่มซันรูฟพาโนรามาที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็นใน D-Max มาก่อนเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารอย่างชัดเจน หน้าปัดถูกยกเครื่องใหม่เป็นจอดิจิทัล ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ทั้งความเร็วรอบเครื่องเส้นทางและข้อมูลออฟโรด เช่นมุมเอียงมุมล้อ และสถานะ diff lock นอกจากนี้ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าอีกด้วย ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็ม D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่น Adaptive Cruise Control แบบ